เปิดเมงนะพี่ ลองเข้าไปดูใกล้ๆ ระวังกล้องพังนะ โอ๊ย พี่ต้องแต่งหน้ามาแล้วนะเว้ย
รู้ยังว่าใครจำได้เปล่าไม่มีใครจำได้เลยอ่ะ
เฮ้ยก็โอเค ก็โอเคนี่ คือแบบ
แต่งตัวตั้งนาน
แต่งตัวยังไม่ถึงวันเลยจะมาบ่นได้ยังไงแต่ว่า ล้างหน้าพรุ่งนี้จะเสร็จหรือเปล่า จะได้นอนหรือเปล่า
พี่โอคอนเซ็ปต์วันนี้เป็นยังไงครับ
คอนเซ็ปต์วันนี้จะเป็น ไซไฟครับเราจะถ่ายแบบว่าแนะนำดาราแต่ละคนของ GTH แบบไซไฟครับในชุดที่ทุกคนไม่เคยเห็นมาก่อน อันนี้จริงๆแล้วเราจะถ่ายกันตอนกลางคืนนะครับก็จะถ่ายฉากที่เป็นแนะนำตัวดาราก่อนส่วนในพวกนี้จะเป็นฉากแบบ พวกแอคชั่นแหละแต่ว่าอันนี้มันเป็นช็อตที่ยาก ต้องแบบว่าใช้สลิงมีกำแพงทะลุอะไรอย่างเงี้ยครับ
ผมเพิ่งไปงานหนึ่งมาตั้งแต่ตี 5แล้ววันนี้ก็ถึงตี 3ด้วยเย้ เย้นี่พรุ่งนี้กี่โมง8 โมงเย้ มัน
Action.